ขอบคุณวงดนตรีที่มอบความสนุกสนานในคืนนี้ครับ Mr. Music และคุณโอมชาตรีคงสุวรรณ ขอบคุณเทรนเนอร์ทุกท่านครับ ขอบคุณ commentator ทุกท่านขอบคุณคุณไก่ขอบคุณคุณทาทาและขอบคุณคุณแมวครับ
และตอนนี้นะครับคะแนนโหวตจากคุณผู้ชมทั่วทั้งประเทศอยู่ในมือผมแล้วครับ ผมจะนำไปมอบให้กับคุณอาต้อยเหมือนเดิมครับ
ครับมาเลยครับผมกำลังรออยู่นะครับ และเนื่องจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเรามีตุ๊กตาภูมิคุ้มกันซึ่งช่วยให้ นักล่าฝันไม่มีใครต้องออกจากบ้านดังนั้นคะแนนในสัปดาห์ที่แล้วเราได้นำมารวมกับสัปดาห์นี้และผลคะแนนจะเป็นอย่างไร ตอนนี้ผลโหวตมาถึงผมแล้วครับ
ต้องมาดูกันครับแผ่นแรกคือแผ่นที่
ครับ
มีคะแนนของผู้ ล่าฝันที่ น้อยที่สุด3คนด้วยกันนะครับ
ครับ3หมายเลข3ชื่อต่อจากนี้ไปกรุณาก้าวออกมาข้างหน้านะครับ V 2ครับ V 6ครับ และ V 10
ส่วนแผ่นสุดท้ายนี้คือผู้ที่มีคะแนนน้อยที่สุดในสัปดาห์นี้ครับ เชิญครับคุณอา
ผมขอแสดงความเสียใจกับ V 2ครับ
ในสัปดาห์นี้ทุกท่านก็ทราบแล้วนะครับว่า คะแนนโหวตจากผู้ชมทั่วทั้งประเทศ ต้องการเลือกเก็บใครไว้ต่ออยู่ในบ้านของ True Academy Fantasia บ้าง เราก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับก้อง V2 อีกครั้งนะครับ
กับเวทีล่าฝันแห่งนี้ ใครจะก้าวได้เกินฝันต้องติดตามกันต่อไปนะครับและต่อจากนี้ไปจะเป็นบทเพลงสุดท้ายของ8นักล่าฝันที่ยังคงเหลืออยู่ผมและเปอร์ ลาไปก่อนครับวันนี้พบกันใหม่วันเสาร์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน แต่จุดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า ที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ อาจจะลม จะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดินสักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้ สักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ทุกคน จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาในใจฝัน จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดให้ทุกสายตาจ้องมองจะไปไขว่คว้าเอาให้คนชื่นชม สักวันต้องเป็นของเรา สักวันต้องมีวันนั้นไม่เคยยิ่งใหญ่เกินใจ ของคนอย่างฉันจะให้ฝัน ของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ไม่เคยท้อ บอกตัวเอง บอกกับใจว่าสักวันจะต้องเป็นวันของฉัน Academy Fantasy Academy Fantasy
ขอบคุณครับ